รู้ตัวทัน ฉุกคิดได้ทัน อาตมาฉุกคิดเรื่องนี้เมื่ออายุย่างเข้า19เข้าสู่20ฉุกคิดในเรื่องนี้ ฉุกคิดขึ้นมาเองโดยไม่มีใครบอกนะไปเห็นแล้วก็คิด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 แต่เรามีอินทรีย์น้อยบารมีน้อยก็อาศัยครูบาอาจารย์อาศัยตำรับตำรามาอ่านเช่นอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์เช่นอ่านหนังสือดีๆบางเล่มเช่นตามรอยพระอรหันต์ซึ่งเป็นของท่านเจ้าคุณพุทธทาสหรือเรื่องวิชาแปดของหลวงวิจิตรวาทการหรือเรื่องสาธนาของท่านพระปิณนาถากูลที่ได้รางวัลโนเบลไพรซ์ซึ่งแปลโดยดร.รวีภาวิไล เนี่ยอาตมาก็กล่าวถึงหนังสือเหล่านี้ถ้าใครเป็นนักอ่านใครเป็นนักสนใจธรรมะเป็นนักปฏิบัติลองไปหาอ่านนะจะได้รับประโยชน์มาก ได้รับประโยชน์มากให้แรงบันดาลใจอาตมามากส่วนข้อคิดเพราะไปเห็นเหตุการณ์